มีคนฟัง
ในที่ผมวิ่งเกม
โอเคปะเดี๋ยวผมพาเดินแล้วก็เดี๋ยว
ที่หยิบหัวบนออกก็ได้
ผมจะได้ไปเซ็ตของนะครับแล้วก็เดี๋ยวพวกผมเซ็ตของก่อนแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีคนขึ้น stream เดี๋ยวผมพาเดินรอบหนึ่ง
ก็คือในเกมหมายถึงว่า
มันจะยังรกๆอยู่นะตอนนี้
ฝั่งกูมีแค่เราสองคน
<laughs> รกไม่รกก็ดูตรงนี้ ตรงนี้คือของกองหมดเลยตอนแรกกล้องน่าจะไม่ค่อยเห็น ชั่วคราวขยายความได้ไหมครับชั่วคราวก็คือแคมป์ Xerxia มันจะมีแคมป์หลักใช่ไหมมีแคมป์หลักนะครับที่สร้างอยู่ที่แถวมอรังสิตยังสร้างไม่เสร็จทีนี้พอมันยังสร้างไม่เสร็จแต่พวกผมต้องใช้แคมป์ใช่ไหมสังกัดก็เลยต้องหาบ้านให้พวกผมอะมาใช้ก่อนก็เลยใช้แคมป์นี้ประมาณเดือน2เดือนถ้าตามกำหนดการอาจจะประมาณ2เดือนครับ อันนี้เข้าเลย ปิดก่อนเสียงดัง คือประมาณ2เดือนแล้วก็ไปอยู่แคมป์หลัก เดือนนี้ผมลงมาชั้น1นะ เชิญครับ ก็คือตรงผมปรับเป็นกล้องหลังไม่ได้ว่ะมันค้างว่ะ เฮียทำไงดีวะเนี่ย ดูจากกล้องนี้ได้ไหม อันนี้มีชั่วคราวใช่ครับ อันนี้ประตูทางเข้าโอ้โหก็คือเข้ามาจากประตูนี้ประตูนี้เป็นประตูรหัสนะครับก็หวังว่าจะไม่มีใครทำรหัสหลุด ก็มันปิด ไปอย่างนี้ แล้วก็เข้ามานะครับ แล้วก็ขึ้นบันได ทึบ ขึ้นมาก็จะ เจอที่เล่นเกมพวกผมเองนะครับ นี่
อันนี้
<laughs> ประตูเล็กจริงแคมนี้มันติดอย่างเดียวคือมันเล็กไปหน่อยแต่ว่ามันใช้ได้ยังไม่ใช่ ไม่ได้ดีมากแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับ ไม่แย่
ทุกคน
ขึ้นมาก็แค่นี้แหละก็ขึ้นมาก็เป็น ที่พวกผมซ้อม
ไม่ไม่มึงกินน้ำอะไรหรือเปล่าน้ำเนเล่ใช่ไหม
อันนี้คือเครื่องซักผ้า
ใช่เครื่องซักผ้า
เซเว่นอยู่ใกล้มาก
อยู่ใกล้
มึงกินน้ำไม่
เซเว่น
ใกล้เขาจะซื้อให้ เขาจะซื้อน้ำให้ มึงอะไรน้ำสิงเหรอ
ก็มีตู้เย็น ไมโครเวฟ
น้ำอะไรน้ำสิง
ผมได้หมดเลยน้ำเปล่า
เนเล่แล้ว
อันนี้เครื่องซักอบ ล้างจาน
มึงเห็นห้องบนยัง
ไปดูข้างบนไหมไปดูข้างบนกันดีกว่านะครับ ผมจะ
ห้อง
ไอ้เหี้ยกล้องมันกลับไปนั่นดูไม่ได้อ่ะเอาเป็นว่าผมขึ้นไปชั้น3โอเค ตรงนี้มีอีกห้องนึงอันนี้เป็นห้องนอนฟอกกับพี่ทีมนะครับอยู่ตรงชั้น2
ฝั่งซ้าย
แต่ว่าไม่น่าจะได้เปิดให้ดูอันนี้ขึ้นมาชั้น3นะครับ
แน่นอนห้องนี้กูเหี้ย ห้องกูแบบ
แคมป์ทหารนะเคยเห็นป่ะห้องนอนแคมป์ทหารนะเดี๋ยวพวกมึงตกใจพวกมึงดู ห้องบ้านเนี้ยอยู่12คน
ไม่แย่ไม่แย่กูว่าไม่แย่แต่ห้องกูอะแอร์ไม่เย็น เหี้ย
ยังไม่หมดยังไม่เซอร์ไพรส์กูมีเซอร์ไพรส์อีกอันนึง อันนี้กี่เตียงนะอันนี้กี่เตียง 1 2 3 4นะครับห้องเดียวนะครับห้องเดียวนะครับยังไม่จบครับยังไม่จบ หันมาฝั่งนี้ ฮึบ เยดลู่เจออีก2เตียง เป็นไง6เตียง อ้าวสวัสดีน้อง
ที่นอนเตียงไหน
พี่นอนเตียงไหนพี่นอนเตียงนี้ ห้องเดียว6เตียงเป็นไง <laughs> แต่ห้องนี้นอน3คนห้องนี้มีหมีมีผมแล้วก็มี เจมครับ <laughs> ในกล้องอ่ะมันดูเล็กตอนพวกผมดูในกล้องอ่ะมันก็ดูเล็กใช่ไหมแต่คือของจริงมันก็ เล็ก พูดทำไมวะ อันนี้ห้องน้ำ <laughs> อันนี้ห้องน้ำนะครับไม่ได้เข้าไปให้ ครับผม
เปิดพัดลมได้เลย
เพี่กูโดนด่าวะเนี่ยชิบหายแล้วเดี๋ยวสังกัดเล่นอันนี้ห้องนี้ผมว่า work ดีสุดแล้วมั้ง อันนี้เป็นห้องพี่แบงค์นะครับ ห้องนี้ก็จะ
อยู่แคมป์ต่ออยู่ไม่มีแย่แล้วมีแค่นี้แหละ
ไม่พูดแล้วกันเอาว่าเห็นละ อันนี้ห้องน้ำขอดูห้องน้ำเขาหน่อย ไม่พูดแล้วกัน สงสัยจะ tier diff ห้อง tier diff ว่ะ ลงดีกว่า <laughs> ห้องพี่ฟอก ดูห้องเมื่อกี้ห้องนอนทหารใช่ปะเตียงเล็ก6 3คนนอนห้องเตียงเล็กพลทหารดูห้องไอ้ฟอกกับพี่ทีม เป็น เตียงคู่เป็นเตียงใหญ่นะครับ ห้องนี้ นอนแม่งเลยแล้วกัน ห้องนอน tier diff อีกแล้ว กูนอนห้องพลทหารอยู่3คนเฮียห้อง <laughs> ชื่ออะไรนะห้องเทเลทับบี้เฮียห้องหัวกะโหลกนอนห้องนอนเตียงใหญ่ ห้องเทเลทับบี้นอนห้องพลทหาร แต่ห้องนี้มันเล็กครับห้องนี้มันมีแค่นี้แหละมีแค่ห้องสี่เหลี่ยมใช่ปะแล้วก็เป็นเตียง แค่นี้เลย แต่ว่าเตียงมันเป็นเตียงใหญ่ แล้วก็ข้างบนเป็นอีกที่หนึ่ง อันนี้ก็น่าจะเป็นพี่ทีมนอนข้างบน อะไรวะมันมีดราม่าใช่ไหมที่บอกว่าทำไมถึง ไม่แข่งกับ fullsens เดี๋ยวผมเล่าให้เอาเป็นว่าผมเล่าฝั่งพวกผมให้ฟังแล้วกันโอเคป่ะ เอาว่าฝั่งนู้นผมไม่รู้เขายังไงนะแต่ว่าเดี๋ยวเล่าฝั่งพวกผมให้ฟังนะ 6ไม่ใช่หรอ3ไม่ใช่หรอ3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
3 ทุ่มครับ3 ทุ่ม พี่แบงค์โดนหนักเลยเมื่อวานมีคนโดนหนักอยู่โดนเข้าหนักอยู่นะครับ <laughs> น่าจะหนักสุดก็น่าจะพี่แบงค์เพราะว่าพี่แบงค์ stream ตอนไอ้นี่พอดีมันมีประกาศพอดี ในเพจบอก6 โมงเดี๋ยวในเพจน่าจะประกาศอีกทีนะเพราะว่าที่พวกพี่คุยไว้มันเป็น
ในเพจ 3 ทุ่มแล้ว
3 ทุ่ม
ในเพจเปลี่ยนแล้ว
ในเพจเปลี่ยนแล้วพี่แบงค์บอกในเพจเปลี่ยนแล้วนะครับ3 ทุ่ม โอเคคือทีนี้ เรามาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังคือเมื่อวานมีดราม่าเรื่อง ที่พวกผมต้องเจอกับ fullsens ใช่ไหมครับตารางมันคือ6 โมงเย็นใช่ไหมของเมื่อวานพวกผมต้องเจอกับ fullsens ซึ่งพวกผมก็รู้แล้วว่าต้องเจอ fullsens ใช่ไหมครับดราม่าประเด็นมันอยู่ตรงที่พวกผมไม่ได้แข่งกับ fullsens เมื่อวานใช่ไหม ทีนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับในเหตุการณ์ฝั่งพวกผมนะฝั่งพวกผมนะครับอันนี้ผมไม่รู้ไม่เอาฝั่งอื่นไม่เอาคนอื่นมาเกี่ยวข้องนะครับเป็นฝั่งพวกผมเท่านั้นนะครับ เหตุการณ์เป็นงี้ ก่อนวันแข่งนะครับผมตั้งประมาณ1 อาทิตย์ ปกติทีมผมจะซ้อมใช่ไหมครับเวลาซ้อมเนี่ยพี่แบงค์เขาจะลงตารางซ้อม แบบว่าจัดตารางไว้แล้วเป็นตารางแบบเป๊ะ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 แบบเรียงไว้แล้วว่าเวลานี้เราซ้อมทีมไหนเวลานี้ซ้อมทีมไหนวันนี้เจอทีมอะไรนะครับผมแล้วก็วันนี้ทำอะไรวันนี้ทำอะไรนะครับตารางจะเป๊ะพอดีแบบว่าเราวางไว้หมดแล้ว ทั้งของอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็อาทิตย์หน้าเราวางไว้หมดแล้วว่าเราจะทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็วางแผนไปละวางตารางไว้แล้วเรียบร้อยว่าเราแข่งเมื่อวานนะ6 โมงเย็นใช่ไหมเราแข่งเมื่อวาน6 โมงเย็นนะครับโอเคเราลงตารางไว้แล้วว่าเราจะซ้อม แบบนี้แบบนี้นะแล้วก็แข่ง6 โมงเย็นนะโอเคเสร็จปุ๊บก่อนแข่งประมาณวันหรือ2 วันวะ วันหรือ2 วันเนี่ยแหละผมไม่แน่ใจว่าวันหรือ2 วัน มีการคุยกันเกิดขึ้นว่า fullsens จะมาแข่งไม่ได้ตอน6 โมงเย็นใช่ไหม fullsens บอกว่า fullsens เขาแจ้งมาว่าจะแข่งไม่ได้ตอน6 โมงเย็น นะทางทีมงานก็เลยเหมือนติดต่อเรามาว่าเฮ้ยขอเลื่อนแข่งเป็น3 ทุ่มได้ไหม ของเมื่อวานนะครับ 3 ทุ่มของเมื่อวานได้ไหม
ดูหลังไม่มีคอม
เราก็คุยกันปรึกษากันคุยกับพี่แบงค์ว่าเฮ้ยตารางเป็นไงเราเลื่อนไป3 ทุ่มได้ไหม พอเราดูว่าเรา cancel ซ้อมก็ได้สรุปมันออกมาคือเราต้อง cancel ซ้อมเพราะว่า cancel ซ้อมทีมหนึ่งไปนะครับผมประมาณ2ทีมหรือทีมหนึ่ง2ทีม cancel ซ้อม2ทีมไปเพราะว่าเราต้องขยับตารางใช่ไหมเพราะพวกผมอะถ้าแข่ง6 โมงใช่ไหมครับตารางจะเป็นงี้ถ้าแข่ง6 โมงพวกผมจะต้องตื่นเที่ยงใช่ไหมเจอกันเที่ยงซ้อมบ่ายโมงนะครับ1ทีมซ้อมถึงประมาณบ่าย 3ก็จะซ้อมอีก1ทีมก็เป็น2ทีมใช่ไหม เสร็จบ่าย 3ปุ๊บ6 โมงเย็นเราแข่งใช่ไหมครับก็จะอีก2ประมาณก็จะเจอกับ fullsens ก็คือตารางก็จะเต็มวันพอดีคือตารางมันเปลี่ยนเพราะเขาขอเลื่อนไปแข่ง3 ทุ่มใช่ไหม ขอเลื่อนไปแข่ง3 ทุ่มพวกผมก็เลยต้อง cancel ทีมซ้อมไป2ทีมนะครับก็คือตอนบ่ายโมงกับตอนบ่าย 3ใช่ไหมเพื่อที่เราจะขยับไปซ้อม6 โมงเย็นแล้วก็แข่ง3 ทุ่ม ก็มีการต้องขอโทษทีมที่นัดเรียบร้อยเพราะว่า มันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่เราไปนัดเขาแล้วมาบอกเขากระทันหันในประมาณวันหรือว่าวันนั้นเลยหรือว่าเมื่อวาน1วันก่อนอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ค่อยดีนะครับที่เราไป cancel แบบกระทันหันนะครับก็มีการขอโทษทีมที่นัดไว้ไปนะครับผมเสร็จปุ๊บอ่ะเรารู้แล้วว่าแข่ง3 ทุ่มตารางมาแล้วว่าเราซ้อม6 โมง นะครับผม
เราเรียนเริ่มซ้อมไหนวะ
แล้วก็แข่ง3 ทุ่ม
เราเริ่มซ้อมไหนวันนี้เราแข่ง
ทีนี้
เราเริ่ม
พอถึงวันแข่งพวกผมก็มี
พรุ่งนี้วันเสาร์ก็ถ่ายเอ้ยพรุ่งนี้
stream ตอนเช้าเตรียมตัวรอแข่งรอซ้อม6 โมงใช่ไหมแล้วก็แข่ง ประเด็นมันมาประมาณ
แล้วพรุ่งนี้วันหนึ่ง
1 ชั่วโมงก่อนแข่งเว้ย1 ชั่วโมงก่อนแข่งคือประมาณ4 โมงเย็น5 โมงเย็นหรือบ่าย 3นี่แหละประมาณบ่าย 3 4 โมง5 โมงนะครับประเด็นมันอยู่ช่วงนี้คือ
เดี๋ยวต้องถามทุกคนเพราะว่า เอาของอะไรมานู่นนั่น
ทาง Full Sense เหมือนแจ้งมาอีกรอบหนึ่งมั้งว่า
ผมว่า
เขาอาจจะมาไม่ทัน3 ทุ่มใช่ไหมเขาแจ้งมาอีกทีนึงว่าเฮ้ย 3 ทุ่มก็ไม่ทันใช่ไหม
ไม่คือมึงซ้อมผิดปกติไงกูไม่อยากให้มันเพราะว่าแม่งเดี๋ยวซ้อมไปปุ๊บก็พักใหม่ซ้อมปุ๊บก็พักใหม่อะไรเงี้ย
อาจจะขอเลื่อนไปพรุ่งนี้ ซึ่ง
เพราะมันเหมือนไม่เต็มกูว่าไม่อยาก
เขาทางทีมงานก็ติดต่อพวกผมมาว่าเอ้ยขอเลื่อนอีกทีนึงเป็นพรุ่งนี้ได้ไหม
ก็เดี๋ยว ต้องคุยเรื่องคอมพิวโร่กันก่อนต้องหาคุย ให้แบบเคลียร์คุย
ประมาณ6 โมงเย็น ซึ่ง
ว่าพรุ่งเนี้ยกูว่าวันที่28อาจจะคุยอย่างเดียว
มันก็กลายเป็นว่ามันมาขอเลื่อน 2 ครั้งใช่ไหมตารางจริงๆคือ 6 โมงเมื่อวาน
คุยเรื่องแบบว่าคุยเรื่องคอมพิวโร่ เคลียร์จ่ายให้เอาอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยพออย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยว 28 เราจัดการเรื่อง
กลายว่าขอเลื่อนไป 3 ทุ่มพวกผมลงตารางเรียบร้อย
เริ่มเล่นเดี๋ยวเล่นให้
ขอเลื่อนไปพรุ่งนี้อีก
แล้วเดี๋ยวก็29ไปถ่ายรูปกันแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นก็ซ้อมยาว
6 โมงเย็นพรุ่งนี้ ก็คือวันนี้6 โมงเย็นซึ่งวันนี้ตารางพวกผมคือพวกผมจะเข้าแคมป์แล้วก็ set up ทุกอย่างใช่ไหมครับอย่างที่ทุกคนเห็นคือพวกผมมาแคมป์กันวันนี้นะครับ ก็นัดกันว่าจะมาประมาณเนี่ยตั้งแต่เที่ยงช่วงบ่ายถึงเนี่ยช่วงเย็นเสร็จปุ๊บเราจะต้อง set up ทุกอย่างให้พร้อมใช่ไหมซึ่งเรามีแข่ง3 ทุ่มก็น่าจะทัน
พักไป
นะครับน่าจะ set up ทุกอย่างเสร็จประมาณช่วงเย็นพอดี ก็เลยพวกผมก็เลยแจ้งกลับไปว่าเฮ้ยพรุ่งนี้วันนี้พรุ่งนี้มันไม่ได้ก็คือพรุ่งนี้ก็คือหมายถึงวันนี้นะครับมันไม่ได้เพราะว่าพวกผมอะมีธุระกันก็คือพวกผมต้องมาแคมป์วันนี้ใช่ไหมตามตารางนะครับก็พวกผมก็เลยบอกว่าพวกผมไอ้นี่ไม่ได้ก็คือพวกผมพรุ่งนี้ไม่ได้ขอแข่งตามตารางเดิมก็คือที่เราตกลงกันก็คือ3 ทุ่มนะครับของเมื่อวาน ซึ่ง มันก็เหมือน ทีมงานเขาไปคุยอะไรไม่รู้อะสุดท้ายสรุปก็คือทีมงานบอกมาว่า Full Sense มาแข่งไม่ได้ใช่ไหม ตอน3 ทุ่มเมื่อวานก็เลยให้ Full Sense อะ disqualify ไปแล้วเราก็เข้ารอบมาแข่งกับชาร์เปอร์3 ทุ่มวันนี้แทน นะครับก็คือมันก็เลยกลายเป็นว่าพวกผมก็ได้เข้ารอบชนะบายมาเมื่อวานแล้วก็มาแข่งวันนี้ รู้แล้วมันเกิดตรงไหนก็คือเขามาแจ้งก่อนว่าครั้งแรกที่เขาโทรมาใช่ไหมเขาคุยกันเนี่ยครั้งแรกที่คุยกันกับทีมงานนะครับทีมงานแจ้งเราว่า Full Sense โดน
ดีแล้ว
disqualify นะครับผมโดน disqualify ให้เราเตรียมตัวแข่งพรุ่งนี้3 ทุ่มนะครับ
โดดออกเลย
เสร็จปุ๊บพอเขาแจ้งมาแบบนั้นช่วงประมาณบ่าย 3 โมงเย็นนะครับประมาณบ่าย 3 โมงเย็นเขาแจ้งมาแบบนั้น ปุ๊บ เราก็แจ้งทุกคนต่อเลยว่า real time เลยมัน real time มากคือคุยเสร็จปุ๊บแจ้งข่าวเลยปุ๊บพอคุยแจ้งข่าวปุ๊บ ทีนี้ทุกคนรู้แล้วเอ้ยวันนี้ไม่มีแข่งว่ะวันนี้ไม่มีแข่ง โอเค ทุกคนก็เลยเหมือนแบบมีธุระที่ตัวเองอยากไปทำใช่ไหมครับ ผมก็ออกไป ผมมีธุระเมื่อวานผมก็ไปทำธุระของผมนะครับ เรื่องเอกสารเนี่ยผมบอกไม่ได้แต่ว่า แล้วก็มีพี่ทีมก็ออกไปข้างนอกเหมือนกันไปทำเอกสารเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีพี่แบงก์ก็ออกข้างนอกเหมือนกัน เสร็จพอเขาแจ้งมาปุ๊บ fullsens โดน disqualify แข่ง3 ทุ่มใช่ไหมทุกคนออกจากบ้านหมดเลยเว้ย ผมพี่ทีมพี่แบงค์ ขับรถออกจากบ้านไปแล้ว แล้วผมออกมาไกลมากแบบว่าผมขับไปโคตรไกลอ่ะแบบว่าเสร็จปุ๊บก็มีการคุยกับพี่แบงค์อีกรอบหนึ่งทีมงานบอกว่า ให้มารอแข่งตอน 20:45 ซึ่งแบบเอ้า เราคุยกันไปแล้วว่า 3 ทุ่มพรุ่งนี้ไม่ใช่หรอทำไมถึงมาบอกให้เรา 20:45 อีกทีหนึ่งใช่ไหม
อืม
ทุกคนก็เลยแบบเอ้าชิบหายออกบ้านกันมาหมดแล้ว ก็เลยมันก็เลยแบบว่าคุยกันว่าเฮ้ยแบบออกมาข้างนอกแล้วอ่ะแบบเอายังไงดีอะไรเงี้ยแบบถ้าจะกลับไปอีกรอบนึงมันก็แบบ ตารางมันก็ cancel ไปหมดแล้วใช่ปะ ถามว่ามันได้ไหมมันได้แหละแต่แบบมันแปลกๆว่าแบบมันแจ้งพวกผมมาแล้วรอบนึงเสร็จปุ๊บพวกผมออกจากบ้านกันมาแล้วไปทำธุระแล้วแล้วอยู่ดีต้องพวกผมต้องรีบกลับมาเพื่อมาแข่งมันก็แปลกๆปะ ถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้แต่คือในเรื่องระบบการทำงานอะในการทำงานคือมันเป็นงานนะเว้ยมันนักกีฬาสปอร์ตก็คืองานใช่ป่ะเรามีงานเรามีธุระลงตารางอะไรเป๊ะหมดมันก็แบบแปลกๆว่าอยู่ดีๆแบบเฮ้ยให้เราเข้าให้เราออกให้เรามาแข่งอะไรเงี้ยมันก็เลยมีการไปคุยอะไรกันไม่รู้หลังบ้านนะครับสรุปก็คือ แจ้งมาอีกทีนึงว่า fullsens โดน disqualify มันก็คืออันเดิมอะที่เขาบอกว่า fullsens โดน disqualify แล้วเรารอแข่ง3 ทุ่มนะครับผม